สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย มาดูเกี่ยวกับใครนะครับที่จะ สมัครเน็ตแบบแชทอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเน็ต9บาท นะครับก็คือของ AIS กันเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับคือ เราเนี่ยมีเงินในซิมอยู่ที่10บาทนะ10บาท20บาทก็สามารถสมัครได้เลย นะครับ เพียงแต่ว่า เราเล่นได้นะครับแค่9บาทเท่านั้น24ชั่วโมงใช่ไหม บ้ามันเป็นอย่างไรอันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่จะสมัครนะเรามาดูกันเลย นะครับขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับก็คือเน็ต9บาทตัวนี้นะครับที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับจะมีอันนี้เลยนะครับมีเน็ตไม่จำกัดนะครับความเร็ว1เมก สำหรับแอปพลิเคชันโซเชียลเห็นไหมครับเนี่ยครับแอปพลิเคชันโซเชียลเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตรงนี้ไว้เลย มันจะมีแอปพลิเคชันโซเชียลนะครับที่ผมจะมาบอกนะครับมี Line Facebook IG Twitter นะครับ IG นะครับ แล้วก็ WhatsApp นะครับก็คือราคา9บาทนะครับก็ใครที่จะสมัครกดตามนี้เลยนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน875ดอกจัน123 456สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับอันนี้จะเป็นการสมัครเน็ต9บาทเลยนะครับอันนี้เป็นโซเชียลรวมนะ ก็คือใครที่จะสมัครเน็ตแบบแชทอย่างเดียวก็สามารถสมัครได้นะครับแต่เรามีเงินน้อยกว่า10บาทก็สามารถสมัครได้เลย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เน็ต9บาทตัวนี้ว่ามันดีไหมอันนี้มันดีครับก็คือสำหรับใครที่มีตังในซิมเหลือน้อยอุ้ยมีตังในซิมเหลือน้อยอ่ะแต่เราต้องการที่จะสมัครเน็ต9บาทก็สามารถสมัครได้เลยมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับคือเราสามารถสมัครได้ไงนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ เน็ตตัวนี้นะครับที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับก็คือเน็ตแบบแชทอย่างเดียวอันนี้จะเป็นโซเชียลรวมตั้ง มันจะมีเท่าไหร่หรือปะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ มันจะมีตั้ง4แอปเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยครับ4แอปเห็นไหม นะครับเดี๋ยว นะ <coughs> เนี่ยมันมีตั้ง4แอปเห็นไหม4แอปมันจะมี Line Facebook Twitter ไม่ใช่ครับ IG Instagram อ่ะนะครับ แล้วก็ WhatsApp ที่ผมพูดมาเนี่ยก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูเน็ตที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือเน็ต9บาท100 MB กันเลย นะครับเน็ต9บาทนะครับไม่ลด speed นะครับ ไม่อันนี้ไม่ใช่ลด speed นะอันเนี้ย คืออันนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ยไอ้512เนี่ยโดนขายไปแล้ว อันนี้โดนเอาออกไปแล้วเห็นไหมครับมันจะไม่สามารถสมัครได้เลยแต่คุณต้องไปสมัครเน็ต512 22 บาท 24 ชั่วโมง คุณต้องไปสมัครอันนั้นนะครับ เชื่อผมต้องไปสมัครอันนั้นก่อน ถึงจะสามารถสมัครเน็ตตัวนี้ได้ นะครับไอเน็ตตัวเนี้ยมันไม่สามารถสมัครได้แล้วเห็นไหมครับ ที่ผมพูดมามันไม่สามารถสมัครได้แล้ว ที่ผมพูดมาวันนี้นะครับ แต่มันมีเน็ต 9 บาทที่ผมจะมาบอกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูนะ เนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมแสงมันสะท้อนปะ <coughs> มันจะเห็นอะไรปะ เนี่ยเห็นไหม เน็ต โปรเน็ต AIS ไม่ลด speed นะครับ9บาท24ชั่วโมงนะครับ100 เมกนะครับเต็ม speed กันเลยนะครับเน็ตปริมาณการใช้งานนะอันนี้เป็นใช้เน็ตไม่อั้นนะเป็นเน็ตแบบปริมาณการใช้งานที่ผมพูดมานะครับนั่นแหละมันเป็นเน็ตแบบปริมาณการใช้งานเท่านั้น นะครับ ไม่สามารถทำอะไรรู้ไหม ไม่สามารถเล่น YouTube ได้นะครับที่ผมพูดมาไม่สามารถเล่น YouTube ได้นะครับ ถ้าดู YouTube เนี่ยถ้าใครคุณเนี่ยไปเปิดดู YouTube แล้วมันหมดจริงๆนะครับที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเน็ต100 บาทเอ้ยเน็ตไม่จำกัดเน็ต เต็ม speed 100 เมกะไบต์นะครับเน็ตปริมาณการใช้งาน100 เมกะไบต์ใช่ไหม กดดอกจัน777ดอกจัน70ดอกจัน00 8441สี่เหลี่ยมมันก็ทำการโทรออกอันนี้เป็นการสมัครเน็ต9บาทที่ผมพูดมามันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาฝากต่อท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ นะครับโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ